เอาครับ มาดูกันนี่ครับตอนนี้ก็สคบสมุทรสงครามกรุงเทพนะครับเพื่อน ครับมาละ ตอนนี้ครับเพื่อน นะ นี่ครับ ปกติวิ่ง2-3 ชั่วโมงถึง ตอนนี้ผมมาตั้งแต่6 โมง เช้า ประมาณ15 นาที ตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่ครับเพื่อนฮ่าฮ่า แล้วเพื่อนดูนะ ดู อยากรู้เหมือนกันว่าฤทธิ์เดชของพี่เขา มันจะไปถึงไหนอยู่ตรงไหนหรืออะไรยังไงมาลุ้นกันว่าพี่เขาอะ เป็นยังไงเป็นยังไง ดูสภาพพี่เขา ครับเนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสภาพพี่เขา จะไปตรงไหนอะไรยังไงขอติดตามด้วยครับ FC เพื่อนๆน้องๆลูกหลานทุกคนนะครับ นะครับมาตรงนี้ครับ สภาพตอนนี้เลยสภาพตอนนี้เลย ปัจจุบันเวลานี้ ครับทุกคนนี่ดู นะ ฮะ เดี๋ยวก็รู้ว่ามันเป็นจังไหนเนาะ ว่า ค่อยที่จะไปทางไหนเพื่อนช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะครับ นี่เลยเห็นไหมครับเนี่ย ครับ ขอจอดร่มสักหน่อยจ้ะตอนนี้มันได้แดดมาเยอะแล้วครับเนี่ย นะครับจอดร่มสักหน่อย จอดร่ม เพื่อจะ ออก วังมะนาวแล้ว ผมก็จะเลี้ยวเข้า สายใหม่สมัยก่อนเรียกสายใหม่วังมะนาวครับเพื่อนแล้วก็ไปสมุทรสงครามสมุทรสาครค่อยไปบึงเขาถ้าไปนี่เลยเดี๋ยวแวะเพื่อน ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ ให้มันรู้ ให้มันรู้ เอา แน่ๆครับเพื่อน เชื่อผมผมไม่ได้พูดว่านั้นนี้นะเชื่อผม ผมจะได้ขับรถท่องเที่ยวแบบนี้ครั้งสุดท้าย ไม่ว่าจะเป็นรถเป็นผมครั้งสุดท้ายแน่นอนผมไม่ได้มาตรงนี้เท่าไหร่วะตั้งแต่ปี 3 6 4 5 6 4 ปี ทุกอย่างเลยผมไม่ได้มาก่อนโควิด ในนั้นนะพอมานะ อะไรที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเท่าตัวรถบนถนน ผมไม่เคยกลัวผมว่าจะไม่แต่ผมกลัวว่าคนอื่น ยัง โอ้ไม่ใช่โอ้โหเยอะมากมายเลยครับวิววิววิวเลยครับนะฮะขอเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวพอนะคือไหนนอนไหนนอนอะไรตรงไหนเดี๋ยวอัปเดตให้ดูคลิปสั้นๆนะเพื่อนนะมันไม่สนุกไม่สนานไม่อะไร ขออนุญาตนะครับขอโทษนะครับเอาที่ว่าติดตามดูว่า ลิก ไอ้หน่วยมันจะไปถึงไหนวะไอ้หน่วยครับมันบ้าจริงหรือเปล่าครับขอบคุณครับ